คุณมาจากไหนนะ
เกษตรนวมินทร์พี่
บ้านเหรอ
ใช่
เฮ้ยแล้วมันมากินร้านเนี้ย
ไปเที่ยวต่อพี่
อ๋อ
กินก่อนเที่ยว
ไม่เคยมากินตอนมีแสงเลยพี่มากินตอนกลางคืนอย่างเดียว
เดี๋ยวนะตรงออกไปสุขุมวิทแล้วเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ไปทองหล่ออะไรอย่างงี้
แล้วยิมอยู่แถวนี้ด้วยพี่
คุณมาที่นี่ก่อนหรือคุณมาจบ
เอามาก่อนพี่
คือเวลาคนมาร้านข้าวต้มเนี่ยจะมีนิสัยสองอย่างแบบแรกคือมาเผาหัว
ไม่เขาปิดเที่ยงคืนมั้งเที่ยงคืนเขาปิดแล้วตีหนึ่ง
ต้องมาเผาหัวกับแบบสองคือมาจบคือร้านจบละไปหาร้านข้าวต้ม
ผมเคยมาตอนตีหนึ่งมันร้านเขาปิดแล้วอะแล้วเขาเปิดให้ผมคนเดียวอะ
แสดงว่าต้องมาบ่อยมากๆ
ใช่มาบ่อยมากพี่โต๊ะเขาโยกหมดแล้วอะผมก็บอกเฮ้ยพี่ผมจะไปกินเหล้าต่อเปิดให้หน่อยได้ไหม
จะต่อเดือตีหนึ่ง
ผมไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วมาคนเดียวเลยเหรอ
ใช่พี่มาคนเดียวเลยแต่ส่วนปกติมาพี่เป้อารักษ์แล้วพวกแก๊งนักมวยผมจะมาที่นี่กันบ่อยพี่
แก๊งนักมวย
พวกลงนมบอยพี่
ลงนมบอยลงนมบอย
ใช่ครับยิมอยู่ตรงนี้เองพี่
อ๋อ
เดี๋ยวนะอาจารย์เป้เขาเพิ่งมาต่อยมวยเพื่อบทในหนังป่ะหรือว่าเขาต่อยมานานแล้ว
ซ้อมมวยผมมา 3-4 ปี 4 ปีนะพี่เขาต่อยมาเยอะนานกว่านั้นอีกปกติมายิมเสร็จปุ๊บต่อยมวยแล้วก็ไปกินข้าวที่นี่แล้วก็ไปเที่ยวต่อ เป็นสูตรเป็นสูตรเป็นสูตรพี่
ขอเมนูโปรดร้านนี้หน่อยสิ
ผมกินอยู่ไม่กี่อย่างเอาจริงๆผมกินข้าวต้มกระดูกหมูอย่างเดียวพี่แต่มันมีหมูแบบหลายอย่างผมจะสั่งแค่ข้าวต้มกระดูกหมูอย่างเดียวจัมโบ้แล้วก็ผักบุ้งไฟแดง
โอเคมีอะไรบ้าง ร้านเนี้ยทำไมคนหน้าตาดีเขาชอบมากินกันวะ
ทำไมอ่ะมีใครมา
อีกคนหนึ่งที่แนะนำให้ผมมากินคือตู่ภพธรผมจำได้ว่าครั้งแรกผมซ้อมดนตรีรู้เสร็จอ่ะแล้วพี่ตู่บอกว่าเฮ้ยคัด มากินข้าวต้มด้วยกันหน่อยผมก็แบบข้าวต้ม ตามมาแล้วเขาก็พามาร้านนี้เว้ย
ร้านชื่อว่าข้าวต้มกระดูกหมูไอเราก็เข้าใจว่าเป็นร้านข้าวต้มแบบข้าวต้ม
มีอย่างเดียว
เป็นข้าวต้มเครื่องสรุปไม่ใช่เป็นข้าวต้มมันมีกับด้วย
จานแรกมาแล้วครับ
ผัดผักบุ้ง
ผักบุ้งไฟแดงเหรอพี่
อุ้ยหอยลายแกะเหรอทางไทยเคยสั่งปะ
ไม่เคยพี่
อันนี้มันดีมากคือปัญหาของคนกินหอยลายผัดพริกเผาเนี่ยมันคือการขี้เกียจแกะ
หอยลายมันเข้าเครื่องดื่มมาก
แต่ผมไม่เคยดื่มร้านนี้นะผมไปดื่มต่อมากินก่อนแล้วค่อยไปต่อ
คุณไปต่อไหน
ซีนสเปซพี่
อ๋อที่ประจำคุณเหรอ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ประจำแล้วตอนนี้คนเยอะเกินไปแล้ว
พูดถึงซินสเปซดีมากเลยผมก็ชอบไปเหมือนกันแล้วแบบเฮ้ยคนที่มานางแบบดาราเด็กอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบมาแบบพอสักพักนึงอ่ะที่ในทองหล่อมันจะแบบคนแบบนี้ชอบไปเที่ยวก่อนพอสักพักนึงคนแบบคุณบอกว่าผมไม่ไปละแปลว่าคนมันเยอะไปปะ
เยอะไปตอนแรกผมไปมันจะมีแค่เพื่อนกันเองแบบโต๊ะยังเหลือๆบ้างเดินข้ามไปด่าโต๊ะเพื่อนบ้างเดินกลับมาโต๊ะตัวเองมันยังปกติไงแต่เดี๋ยวนี้เดินไม่ได้แล้วติดไปหมด
ผมไปล่าสุดกับไอ้นี่ไอ้เจมี่เจมไปนั่งกินอาหารทะเลกันแล้วแบบโอ้โหแบบคนดีแบบแจ่มมาก
ดูอาหารแน่ๆอาหารดีครับพี่
ไปดูอาหารครับเราชอบอาหารทะเลมันจะเป็นหอยลายหอยใช้โป๊
หอยเยอะเลย
ไม่ห้ามคุณเหรอ
หอยเยอะเลยไม่รู้ว่าพี่ดูอะไรอยู่แล้ว
แล้วคนอย่างคุณอ่ะพอแบบที่อย่างเงี้ยมันไม่ฮิปแล้วคุณไปที่ไหนต่อ
คนแบบคุณหมายความว่าไงคุณจะด่าน้องหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ผมจะตามไปเที่ยวด้วย
อ๋อ ถามดี
ผมเที่ยวมัน safe zone แล้วผมจะไปร้านเฮโลตรงราชเทวีเป็นร้านเพื่อนผมเองเด็กในทะเบียน
ตีกับใครเด็กสกเบียนเขาต้องตีกับใคร
เซ็นฟังเซ็นฟังตีกับเซ็นฟัง
ไปฟังผู้หญิงแต่ผมเรียบร้อยผมอยู่
เด็กเซ็นฟังบ่อย
ผมเป็นนักร้องแล้วตอนเป็นอยู่เซนคาเบียนอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไรไปทำงานอย่างเดียว
อย่างนี้คุณก็ได้ไว้ผมยาว
ใช่
ตอนที่เป็นนักร้องอายุเท่าไหร่นะฮะ
14 15พี่
ผมเคยเจอคุณตั้งแต่คุณ14ผมเล่นดนตรีให้คุณร้อง
ที่ไหนอะ
ยังไงวะ
คอนเสิร์ตเฟฟางแก้วเดี๋ยวกลัวว่าจะไม่มีหลักฐาน
เฮ้ย
คอนเสิร์ตนี้คุณจำได้ไหม
คอนเสิร์ตนั้นจำได้พี่ดูผมดิ
โอ้โห
เก่ามาก
มาไกลมากอ่ะ
เฮ้ยแต่คุณหล่อนะคุณหล่อนะคุณมีทรงอยู่แล้วนะ
อันนี้เนี่ยปี 2555
อันเนี้ยดูแล้วเหมือนเด็กเซนคาเบียนจริง
นั่นแหละเป็นที่ที่เจอน้องครั้งแรกไม่คิดเหมือนกันว่าจนถึงวันนี้จะได้กลับมาเจออีก
ยังจำได้อยู่ป่ะว่าคนเดียวกันอะ
พี่ตามมาเรื่อยๆครับแต่ว่าต่างกันเยอะครับตอนนั้นดูจะแบบเหมือนเน้นเต้น
คุณดูดีขึ้นนะ
ดีผมชอบอันนี้มากกว่าพี่อันนั้นติ๋มเกิน
แสดงว่าตอนเด็กๆอ่ะเราเป็นเด็กเรียบร้อย
ผมเป็นเนิร์ดมาก่อนผมแบบชอบเล่นเกมดูการ์ตูนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อนแล้วรู้สึกว่าว่ายน้ำเริ่มขี้เกียจอาบน้ำแล้วขี้เกียจเปลี่ยนชุดก็เลยไปเต้นแทนอยู่บนบกดีกว่า
เดี๋ยว แป๊บนึง
ขี้เกียจอับ
ขี้เกียจอาบน้ำ
แบบมันต้องอาบน้ำก่อนแล้วก็ไปว่ายน้ำเสร็จก็ต้องอาบน้ำอีกรอบนึงอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเต้นมันง่ายกว่าไม่ต้องมาเปลี่ยนชุดอะไรเลยก็คือเข้าไปก็เต้นเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคุณไม่อยากว่ายน้ำเพราะคุณต้องอาบน้ำ
ขี้เกียจเปลี่ยนชุดพี่
แต่คุณเต้นแล้วคุณเต้นเสร็จคุณอาบน้ำไหม
ก็กลับไปอาบที่บ้านไงพี่
แล้วทำไมก็ว่ายน้ำเสร็จอาบน้ำบ้านไม่ได้หรอ
ตัวเปียกๆกลับไปยังไง แล้วเหมือนว่ายน้ำมันไม่มีเพื่อนอะแบบว่าผมว่ายมันจะได้ยินเสียงแค่แบบบุ้ม ซุบ
อ๋อ
ซุบ อยู่คนเดียวตอนไปแข่งมันก็จะอยู่แค่คนเดียวมันคุยกับใครไม่ได้มันไม่ใช่เกมทีมอะมันแบบว่า เล่นกับเพื่อนสนุกสนานไม่ได้เลยจะอยู่แค่คนเดียวว่ายอยู่แค่นั้นอะเต้นมันยังแบบได้คุยกับเพื่อนได้อะไรเงี้ยนี่ว่ายน้ำมันคุยกับใครไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวนะไอ้คำว่าเริ่มเต้นเนี่ยตอนนั้นกี่ขวบอ่ะ
8พี่
โอ้เริ่มเร็วแสดงว่าที่บ้านค่อนข้างสนับสนุนด้วยบอกว่าถ้าอยากเต้นไป
อยากทำอะไรทำเลยพี่
หรอแล้วตอนนั้นเริ่มท่านี้แล้วยังแบบตอน8 ขวบ
ยัง ไม่เด้ายังไม่เด้า เพิ่งมาเริ่มเด้ามา15แล้วพี่
เด้าในเพลง
เต้นเต้นเต้น
อ๋อโอเค
เต้นเต้น
ถ้ากูเป็นผู้ปกครองแล้วแบบเดินมาอ๋อน้องธามไทอ๋อยังเรียนอยู่ค่ะแล้วเดินมาแล้วเหมือนแบบ <laughs> กูแบบอาจารย์ออกมาข้างนอกก่อน
พี่ชอบกินใบเหรอ
ลิโซลิโซ
โหดีเลย
นี่เป็นนักบอล
ทำไมอ่ะ
ผมกินแต่ก้าน
ผมกับเขาอยู่ทีมเดียวกันได้ป่ะผมกินใบผักบุ้งเขากินก้าน
อ่ะเปิดโหวตในคอมเมนต์ครับก้านหรือใบในผักบุ้งไฟแดงผมใบ
ผมก็กินใบเหมือนกัน
ผมก้านกับใบมันต้องผสมกันเพราะว่าถ้ากินใบเดียวมันจะนุ่มไปกินก้านเดียวก็จะกรอบไปต้องกินใบกับก้านผสมกัน
ผมว่ามันเค็มไปอะใบอะมันจะชุบน้ำมันจะแบบ
อุ้มน้ำเยอะ
มีหน้าล่ะคุณข้าวต้มคุณไม่ปรุงเลยอ่ะสำหรับผมอะข้าวต้มแอบจืดนิดนึงนะผมไม่ค่อยชอบกินข้าวต้มแต่คุณกินแบบไม่ปรุงคุณกินจืดๆเลย
ป่าจะไม่ปรุงเพราะว่าอยู่ไกลเกินขี้เกียจหยิบ
บอกพี่
เอาเน้นง่าย
อ่ะก็เป็นความคิดแบบผู้ชายผู้ชายข้อหนึ่งเลิกว่ายน้ำเพราะไม่อยากอาบน้ำ
อยากเต้นอาบน้ำทีเดียวได้อาบที่บ้านด้วยสบายใจ
กินผักบุ้งก็ไม่อยากแย่งเพื่อนก็ดูเป็นคนเรียบง่าย
ใช่พี่
เดี๋ยวนะเราเซ็นทะเบียนยาวตั้งแต่เด็กเลยปะ
ตั้งแต่ป .4 พี่ตอนแรกอยู่เรียนแย้มสะอาดเนี่ยสหครับค่อยมาเซ็นทะเบียนตอนป .4 แล้วก็ยาวเลย
อิจฉาเด็กเซนกระเบียนเนาะ
ทำไมอ่ะ
มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อย
ในเบิ้มกับสมจิตสองอย่าง
คุณชอบร้านไหน
สมจิตครับเปรี้ยวกว่าส่วนใหญ่คนชอบในเบิ้มเพราะมันใกล้มันคนเด็กเดินผ่านแล้วผมก็เน้นง่ายเหมือนเดิมในเบิ้มอยู่ฝั่งโรงเรียนสมจิตอยู่ฝั่งตรงข้ามพ่อแม่ผมจอดฝั่งตรงข้ามผมก็เลยกินตรงนั้นแหละ
แค่นั้น ก็คือ
กินได้หมดแหละพี่จริงๆแล้ว
ใกล้ตรงไหนก็กินตรงนั้นจบ
เป็นคนง่ายๆจริงๆ
มีอลิไหมโรงเรียนที่แบบถือเป็นอลิคุณ
มีแต่ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้ไปด้วยเลยผมนอนอย่างเดียวอบายมุขผมไม่ยุ่งเลยตอนนั้นเพิ่งมายุ่งตอนนี้ตอนนั้นผมชิลเล่นเกมตอนเย็นไปซ้อมร้องเพลงเรียนว่ายน้ำกลับบ้าน
แสดงว่าเริ่มร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลย
เต้นร้องเพลงว่ายน้ำมาอยู่ใกล้ๆกันพี่เริ่มพร้อมกันทุกอย่างเลย
8 ขวบแถวๆนั้นเฮ้ยเดี๋ยวนะ ป๊าป๊ามาม่าทำอะไรวะ
พ่อเคยเป็นนักดนตรีมาก่อนแล้วแม่ก็ชอบดูละครต้องชอบให้ลูกเป็นดารา
แม่ก็คือสนับสนุนอยากให้เป็นดารา
ใช่ครับ
ยังไงอ่ะ
แต่แม่อยากให้เป็นดารานะเล่นละครนะเป็นพระเอกอะ
อ่า
แต่ผมไม่ได้อะ
แล้วคุณเริ่มไงแม่คุณไปดันคุณยังไงอ่ะ
หมายถึงว่าเขาก็แค่แบบว่าให้เราทำอะไรที่อยากทำอะแต่อย่างน้อยมันอยู่ในวงการคาบเกี่ยวว่าผมเป็นนักร้องเต้นๆไม่อยู่ในนี้
skill สายบันเทิง
ใช่บันเทิงพี่อะไรเงี้ย
กำลังนั่งคิดอยู่ว่าเด็กเคียงขเบียนเรียนเต้นมันมีชมรมอย่างนี้ด้วยป่ะหรือมันไปเรียนข้างนอกหรือยังไง
ผมเป็นคนสร้างชมรมขึ้นมาเลยพี่ปกติโรงเรียนเซนคาเบียนก็ไม่ได้มีการแข่งเต้นมาก่อนแล้วพอผมเสือกเต้นเป็นอ่ะครูก็ใช้ผมเยอะ แล้วบางทีมีงานข้ามโรงเรียนก็เอาผมไปแข่งเต้นข้ามโรงเรียน
เฮ้ยแสดงว่าคุณต้องแบบเอกอุระดับหนึ่งนะ
ก็ชนะตลอดเพราะคนอื่นมันก็ไม่ได้เรียนเต้นมาแบบผมเนี่ยเข้าใจปะเด็กก็สอนกันเอง cover กันเองแต่ผมเรียนเต้นมาไงผมก็เอาท่าที่ผมเรียนเต้นมาสอนเพื่อน
เต้นอะไรเต้นเพลงแนวไหน
ฮิปฮอปฮิปฮอปเลยพี่คริสบราวน์อะไรเงี้ยเลยแบบไอ้เพื่อนก็ไม่รู้เรื่องหรอกจับพลัดจับผลูมาเต้นด้วยเพราะว่าไม่อยากเรียนเหมือนกัน อย่างน้อยเรามาซ้อมเต้นเขาจะได้แบบเฮ้ยวิชาเนี้ยไม่ต้องเรียนก็ได้ลงมาซ้อมเต้น
พอบอกว่าคริสบาร์ปุ๊บเอ้ยมันเห็น route คุณชัดเจนเลยว่ะทั้งการทำเพลงท่าเต้น ไลฟ์สไตล์แบบเด็กมันประกอบกันแบบเฮ้ยใช่เลยอ่ะ
เต้นมา
มันออกมาเป็นเพลงคุณที่แบบดูแบบพอดีอ่ะ
ตอนแรกคนก็ไม่เข้าใจหรอกเพิ่งมาเข้าใจเนี่ยตอนผมถอดเสื้อนะไม่ได้ฟังเพลงเลย
นะแล้วพอเต้นเต้นเสร็จได้มันมีประกวดอะไรบ้างแบบตอนเราเด็กๆโทษทีผมโตแบบการเต้นเบิร์ดธงชัยผมไม่รู้เรื่องอะไรคุณเต้นไหมหมอกจังๆและควันเด็กๆเคยโดนไหม
เออมันเต้นแบบเต้นงานโรงเรียนนะอย่างนั้นอ่ะ
ผมสายวิชาการ
แต่ผมแปลกคนเดียวคนแทบจะมีผมกับรุ่นพี่ไม่กี่คนอะที่เต้นในโรงเรียนทุกคนจะใส่เดฟใส่เสื้อเพชรเพอร์รี่ใส่กางเกงนูดี้แต่แต่งตัวแบบนั้นกันแต่ผมจะใส่หมวกกลับหลังแล้วก็ใส่เสื้อใหญ่ๆกางเกงใหญ่ๆ
อุ้ยคุณพูดคำว่ากางเกงนูดี้นี่คุณคิดถึงตอนวัยรุ่นเลยนะ
ใช่นูดี้เสื้อเพชรเพอร์รี่
ต้องนูดี้นะสมัยก่อนอะ
ใช่ทรงนั้นเลย ผมจะแปลกสุดอยู่คนเดียวอะแต่ก็เดินมาด้วยกันได้นะเดิน5คนเนี่ยเมื่อแม่งใส่เดฟกันหมดเลยผมใส่กางเกงใหญ่ๆ
แล้วคุณก็เซ็นคาเบนยาวม.6 เลยปะ
ถึงม.6 เลยพี่
แล้วไอ้ที่มันเริ่มไปเข้าวงการมันตอนไหนนะ
กูเริ่มจากตอน15พี่ปอะไรอะ
ม.4 มั้ง
ม.4
เออมา10 ม.5นะ
ผมเป็นนักเต้นมาก่อนแล้วผมไปแข่งเต้นไงแล้วเขาก็เลยเห็นว่าแล้วก็เลยเรียกไป casting
ใครเห็น
ที่พี่ที่ casting พี่จูพี่ชื่อพี่จูเขาเรียกไป casting
นั่นคือ RS ป่ะ
ใช่พี่ตอนแรกเขาเรียกไป cast ตอน11 10 ขวบแล้วผมก็ไม่ทำไม่ได้เลยร้องเพลงก็ไม่ได้ก็เลยไม่ผ่าน
โอ้ย
แล้วเรียกมาอีกตอน15แล้วก็เลยผ่านแล้วก็ออกเพลงเลย
แปลว่าเขาล็อกมงคุณนี่เขาเอากะว่าจะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาคงแปลกมั้งเพราะว่าผมไปตอนผมไป cast อะประหลาดมากคือเด็กส่วนใหญ่ที่เขาจะไปแบบไป casting เขาจะเลือกเพลงแบบก๊อปไมค์ชินชินวุฒิ เคโอติกผมเลือกเพลงครัวเดอะแก๊งไปอะ
เดี๋ยวโน
เอิร์ธวินแอนด์ไฟเออร์อะไรพวกนั้นอะ
่ไอ้เหี้ย วัยรุ่น taste ดี
เขาก็แบบนี่แม่งแปลกตอนแรกผมจะไปอยู่บอยแบนด์ผมก็เข้าใครไม่ได้ก็เลยมาอยู่คนเดียวเนี่ย
คำว่าเข้ากับใครไม่ได้มันคืออะไรบ้างที่เราเข้ากับใครไม่ได้
ไม่แต่ผมก็รู้สึกแปลกๆนะหมายถึงว่าคนที่มา casting ส่วนใหญ่เด็กผู้ชายมันจะผมยาวกันแบบเป๋ๆแล้วเป็นเด็กอินเตอร์หมด ผมแม่งเป็นเด็กแบบเซนคาเบียนอะเป็นเด็กแบบชายล้วนด้วยแล้วไม่ใช่อินเตอร์ด้วยทุกคนก็จะชอบก๊อปไม้ชอบอะไรแบบเกาหลีเกาหลีแบบอะไรกันนั้นกันอะแล้วผมแบบเลือกเพลงแบบคนดำไปเอิร์ธวินแอนด์ไฟเออร์คูลเดอะแก๊งบอยทูเมนอย่างงี้มาแล้วก็เลยแบบแปลกอะแล้วพวกเด็กผู้ชายนั่งคุยเอ้ยผมก็แบบเดี๋ยววะ
เยโน่
โคตรแปลกอะ
แล้วใครแนะนำให้ฟังเพลงเหล่านี้เพราะว่า
พ่อฟัง
พ่อฟัง
พ่อเป็นมืออะไรอ่ะ
พ่อเล่นกีตาร์ครับ แต่ผมเล่นกีตาร์ไม่ได้นะเจ็บมือถ้าเริ่มเล่นปุ๊บแล้วมันเจ็บก็เลยไม่เอาแล้วไปเต้นดีกว่า
แต่คิดมาในใจตลอดว่าธามไทเป็นเด็กอินเตอร์เว้ยคือพอคนที่อยู่กับมีอ่ะเราจะรู้สึกว่า
ใช่ อยู่ในหมวดนั้นแต่ว่า
แม่งต้องเป็นเด็กอินเตอร์
ผมเนียนไปได้ผมเนียนไปได้ ภาษาอังกฤษผมก็ได้จากเพลงกับหนังอะไรเงี้ยพี่
งั้นต้องถามก่อนว่าแล้วธามไทเนี่ยอันนี้คือทางค่ายตั้งให้
ชื่อจริงพี่ชื่อจริงชื่อธามไทพี่
ทำแบบเวลาอย่างนี้ป่ะ
ใช่ปรับให้เป็นไทม์เวลาแต่จริงๆมันชื่อเป็นทอทงสลามอม้าเป็นไทม์ธรรมะพี่ DHARM
เคยเห็นในชื่อไทยแล้ว
ใครตั้งอ่ะ
พ่อชอบไทม์แม่ชอบไทยแล้วก็รวมกันว่าเลือกไม่ได้ใครตั้งชื่อธามไทคือก๊อปผมแน่นอนอ่ะไม่มีความหมายคำนี้
ไทยที่แปลว่าอิสระ
ไทยที่แปลว่าไทยธนาวุฒิเฮ้ยอะไรวะ
อะไรอะ
ไทยไหนไทยไหน
ไทม์แปลว่าผู้มียศศักดิ์ไทยแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่แล้วเขาเลือกกันไม่ได้ก็เลยเป็นธามไท
แต่ชื่อเก๋ชื่อเก๋มาก
ดีมากอันนี้ผมสั่งผัดน้ำเลียบใส่พริก
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวนี้ที่วงผมชอบสั่งแบบนี้
เฮ้ยคุณปฏิวัตินะ
คุณลองชิมดูก่อน
ไอ้ใช้ได้นะ น้ำเลียบใส่พริก
มันแบบคาบลูกคาบดอกเหมือนกับมันจะแปลงร่างเป็นกะเพรา
มันจะเค็มๆน้ำเลียบนิดนึง
ตอนคุณเข้ากามิแรกๆคุณเอิดเลยไหม
เอาจริงผมไปผมยังไม่รู้เลยผมต้องไปทำอะไรผมเป็นคนชิวๆไปเรื่อยๆใครให้ทำอะไรผมก็ทำ
ไม่แต่ตอนกามิเขาประกาศอ่ะคุณดีใจไหมหรือว่าเฉยๆหรืออะไรยังไง
เฉยๆ
เอา
โอ้ยตอนนั้นกามิเท่มากนะ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไม่ผมไม่ได้เป็นคนที่เข้าอยากเข้าไปเป็นนักร้องตั้งแต่แรกอ่ะเขาเรียกไปผมก็เลยเอาไปก็ได้
แต่คุณรู้ไหมว่ากามิกาเซ่มันคือ culture ของเด็กยุค 2000 เลยนะเว้ย
ผมต้องไปนั่งดูอ่ะซีซ่าดูรายชื่อนักศิลปินทุกคนอ่ะแล้วจำชื่อให้ได้อ่ะเพราะผมไปทำงานกับเขาไง
รุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยเหรอ
โตกว่าผมมาเลยหวายเหวยก็โตกว่าผมเคโอติกโตกว่าผม
อ๋อเหรอ
แล้วปกติที่บ้านผมฟังแบบพี่อ๊อฟปองศักดิ์แบบว่าพี่เบนชลาทิศอะไรอีกแนวนึงที่บ้านผมฟังอ่ะแต่ผมไม่เคยฟังพวกนี้เลยผมก็เลยต้องไปนั่งดูคนนี้ชื่อป๊อปปี้คนนี้ชื่อโทโมะคนนี้ชื่อผมไปนั่งดูเลย
เอออีกแนวนึง วันแรกที่เข้าไปกามิกาเซ่ใครเป็นเพื่อนเราคนแรก
มินหมอมินเรียกว่า
เอ้ผมคุณ
นี่เป็นนักร้องเดี่ยวใช่ไหมฮะ
เซ็นสัญญามาพร้อมกันใช่เซ็นสัญญาพร้อมกันเป็นรุ่นน้องแต่เข้าไปก็ปรับตัวแปลกๆกันนะหมายว่าทุกคนเขาไปอินเตอร์กันหมดเลยแล้วคุยอะไรกันแบบไปเที่ยวอะไรกันแบบแปลกๆซึ่งผมแบบเด็กสุดแล้วก็เป็น
ตีขาว
โรงเรียนไทยด้วยอ่ะ
อันไหนที่เราไปแจมเขาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหอันนี้แม่งแปลกว่ะ
ไม่แค่แบบว่าเหมือนสมัยก่อนออฟฟิศกามิกาเซ่จะอยู่ชั้นบนแล้วพี่เขาก็ชอบแบบถ้าว่างอ่ะจากเรียนร้องเพลงข้างล่างอ่ะไปนั่งข้างบนกันได้นะแล้วผมก็ขึ้นไปทีหนึ่งแล้วมันก็ขึ้นไปแล้วคุณก็นั่งวิ่งเล่นกันอ่ะเด็กอ่ะเด็กอามิยวิ่งเล่นกันแล้วแบบผมก็ไปแบบ ทำอะไรกันวะ
ไม่ใช่แนวเรา
มันว่ะ
สนุกอะไรกันวะกูกลับบ้านเล่นเกมด้วยผมก็เลยขึ้นมาครั้งสองครั้งแล้วก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับใครผมเด็กมากแล้วผมก็รู้สึกแบบผม introvert ด้วยอ่ะ
ไม่เพราะคุณรุ่นมาทีหลังเขาด้วยป่ะ
ใช่มาทีหลังด้วยแล้วเขามาพร้อมกันแล้วเขาเคยทำงานด้วยกันหมดแล้วอ่ะ
ใช่ไหมคุณมาทีหลัง
มันซีกันไปแล้ว
แล้วผมไปเองอะผมก็เลยแบบอะไรวะแล้วส่วนใหญ่กามิจะมีแต่ผู้หญิงผู้ชายจะมีแค่เคโอติกแล้วก็มีทีเจกวินอ่ะแล้วซึ่งเขาก็สนิทกันหมดอยู่แล้วอ่ะ
มันกลุ่มอยู่นานไหมกว่าจะได้ออกเพลงได้ทำอะไร
แต่ผมเร็วมากพี่ไม่ถึงปีเลยพี่ออกเลย
แสดงว่าเขาเห็นความพร้อม
น่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่เพราะปกติเขาจะตอนนั้นเขาหาบอยแบนด์อยู่อะแล้วบอยแบนด์ก็เลยไม่รู้ออกมาก็เลยกลายผมออกมาแทนคนเดียว
ยุคคุณเหมือนแบบมันเป็นยุคที่แบบ
กามิ 2.5
กามิกาเซ่มันเบ่งบานมากแล้วเขาพยายามหาแถว2แถว3ขึ้นมาเติมกัน
เพราะว่าชายเดี่ยวไม่มีเลยตอนนั้นอะ
แต่มันไหมอยู่ในนั้นสนุกไหมเกี่ยวแก๊งอะตอนเวลามีงานไปเยอะๆคอนเสิร์ตใหญ่ๆ
สนุกเลยพี่ผมสนุกเพราะว่าผมได้เงินเต็มไงคนอื่นหารคนอื่นหาร
อ๋อไปคนเดียวอ๋อ เฮ้ย K-OTIC ฟังไว้นะเว้ย
ระบบความคิดเขาง่ายดีว่ะ1 2 3 4แล้วก็เข้าสู่ผลลัพธ์
K-OTIC เต้นด้วยกันแทบตายตั้ง 4-5 คน
หารห้า
อ่ะเต้นคนนึงไม่ตรงกันเอาเพิ่มเวลาซ้อมอีก
อ้าวเริ่มอีกมี blocking อีกผมยืนกลางอย่างเดียว สมมติอยากทำเพลงอะไรบอกค่ายเขาทำตามผมอันนี้บอกไปปุ๊บถามอีก4คนที่เหลืออีกอยากทำเพลงอะไรผมรู้สึกโชคดีมากเลยอยู่คนเดียว
เดี๋ยวตอนออกเทปนี่ยังม.ปลายอยู่ปะ
ใช่พี่
แล้วเป็นไงเพื่อนๆที่เซ็นทะเบียนเป็นไงพอเห็นผลงานคุณ
ส่วนใหญ่จะมีโดบอกเฮ้ยทำลงรูปกูใน IG หน่อยดีอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
มีแบบนี้
โอ้ยหล่อว่ะ
บางทีมันไปหาสาวเฮ้ยมึงมากูหน่อยอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเอาไอ้นี่ไปนี่จัดเลยตอนนั้นไม่ใช่ร่างเนี้ยไปก็สวัสดีครับ
คุณคือไส้เดือนที่เพื่อนอ่ะเกี่ยวคุณเว้ยแล้วโยนคุณไป
ใช่ใช่แล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อก่อนนะผมมีเพื่อนหนึ่งคนหนึ่งเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยคนเนี้ย
ไม่ได้อะไร
บอกเฉยๆว่าแบบมีคนนึงที่แบบเหมือนแบบพอมีเพื่อนหน้าตาดีปุ๊บจะพาไปเที่ยวด้วย
ไส้เดือนเหรอไส้เดือนเหรอ
บางทีก็ใช้พี่เป็นนักร้องก็มีเกี่ยวไส้เดือนที่เป็นร้องเพลงได้นิดหน่อยโยนไป
โอ้
ว้าวอะไรเนี่ย
หม้อไฟข้าวต้มเคยสั่งไหม
ไม่เคย
เฮ้ย
ไม่จริงๆผมมาเนี่ยมันเป็นแบบที่ standby ไงก่อนไปเที่ยวไงก็มากินอย่างน้อยอร่อยแน่ที่เนี่ยก็เลยแล้วค่อยไปต่อไม่เคยสั่งอย่างอื่นเลยอะ
แต่คุณบอกคุณเป็นเด็กดีแล้วคุณเริ่มมาแบบใช้ชีวิตเมื่อไหร่ฮะผมใช้คำว่าใช้ชีวิตแล้วกัน
ใช้ชีวิต
คุณอย่าพูดว่าเกเรใช่ไหม
ใช้คำว่าใช้ชีวิตดีกว่า
อ่ะกูพูดได้ เริ่มเมื่อไหร่ครับ
เอาจริงๆนะถ้าเริ่มเที่ยวจริงๆเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเองพี่
ส่วนมากเขาไปเข้าหญิงกันนะ
ไอ้ร้อยหญิงเข้าหรอพี่
มันจะมีเพื่อนผมอยู่ประเภทหนึ่งตั้งแต่เด็กจนโตจนแต่งงานมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งประเภทที่แบบไม่เคยจีบใครเลยแม่งโดนจีบทั้งชีวิตคุณเป็นแบบนั้นปะคุณโดนจีบมาตลอดปะ
ใช่เพราะว่าผมชายล้วนอะ แล้วผมก็เนิร์ดมาก่อนเข้าใจป่ะผมก็ไม่รู้จะคุยกับผู้หญิงยังไงแค่ผู้หญิงแตะตัวแล้วบอกเฮ้ย
เข้าใจ
งงที่ไม่เข้าไม่ใช่อะไรนะคือแบบติด act ด้วยอย่างหนึ่งกับอีกอย่างหนึ่งคือไม่รู้จะพูดอะไร
คุยอะไรวะ
ไม่คุยอะไร สวัสดีครับผมธามไทเหรอครับนี่ก็ไม่ใช่อ่ะถ้าคนที่เรียนสหมาแต่รู้ว่าผู้หญิงเป็นยังไง
มันเข้าเป็น
แล้วรู้เป็นไงแต่ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคือทำยังไงวะเนี่ย
เราต้องคุยอะไรกับเขา
ผมก็แบบชีวิตอยู่กับเกมอ่ะ
แต่คุณก็เป็นคนโดนจีบถูกปะล่ะผมเข้าใจถูกไหมเพราะคุณก็หน้าตาดีอ่ะ
ใช่ผมก็ยืนเฉย
ไอ้ผู้ชายที่อย่างเงี้ยไม่ต้องหัด skill จีบหรอกแค่ตั้งรับพอแต่ผู้ชายบางคนอาจจะจีบเก่งมากไอ้ผู้ชายที่แบบเขาต้องคอยพูดคอยเทเหล้าขับรถไปส่ง
แล้วได้ไหม
ได้ตลอด
โอ้ยเอางี้
อ๋อได้ก็โอเค
อาจจะขัดกับภาพลักษณ์ของเขาแต่นี่คือถ้าเป็นขุนศึกนะดาบไม่เคยแห้งอ่ะ
เอาว่าถลอก
อันนี้เครื่องเยอะมากนะมีไส้หมูสับ
ไม่เราอย่าเพิ่งพูดเรื่องอาหาร อร่อยครับอร่อยอร่อยคุณตามประทานได้เมื่อกี้ผมซดน้ำแต่ผมอยากจะนำ
ได้เยอะไปนะ ลองหน่อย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 
topic หนึ่งเข้าสู่บทสนทนาครับคือในฐานะที่เป็นเด็กเนิร์ดเหมือนกันน่ะแล้วก็เคยไปเที่ยวผับแล้วคือการที่เราเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เราชอบแล้วเราควรจะเข้าไปคุยอะไรกับเขาประโยคแรกวะที่มันจะไม่ awkward ด้วย
ผมกลัวเสลอมาก
ใช่ไหม
กลัวเสลออันนี้กลัวมาก
อาจารย์ให้อาจารย์ตอบอาจารย์ครับลองหน่อย
ถ้าที่ผมเคยได้ยินมาอยู่ใกล้ๆก่อนไม่ต้องมาทำอะไรเลยคุณอยู่ใกล้ๆพอคุณแค่อยู่ใกล้ๆพอแล้วอยู่มันจะค่อยๆเฮ้ยคุณถอดแว่นแล้วคุณดูดีมากนะ
เหมือนเอาจริง
ผมว่าการอยู่ใกล้ๆอ่ะดีอยู่ใกล้ๆไปเรื่อยๆมันจะมีจังหวะได้จัด conversation ไม่แนะนำให้ชาร์จแล้วผมคิดว่าประโยคแรกไม่ควรจะเป็นการจีบหรือถามชื่อเลยควรจะเป็นแบบว่าตรงนี้ได้ไหมครับนั่งได้ผมว่ามันเริ่มแค่นี้ก่อนเลยห้ามคุย
โอเค
เข้าใจป่ะตรงนี้นั่งได้ไหมครับเก้าอี้โต๊ะเหลือไหมแล้วก็ยกดื่มพอแค่นี้เราไม่ต้องคุยต่อคือแอสเราเป็นเพื่อนกัน
เหมือนเรามาเที่ยว
ฉันไม่ได้จีบเธอฉันเป็นเพื่อนเธอพอดีอยู่โต๊ะข้างกันฉันแค่เป็นคน friendly จบแค่นี้ก่อน
เธอมี200ป่ะ
มีเอาไป300เลย
เธอน้ำแข็งเหลือป่ะ
อันนี้ท่าไม้ตายเหมือนกันนะ
ยังไงต้องได้เบอร์แหละ
อันนี้ท่าไม้ตายเหมือนกันนะ
เธอ วันนั้นเธอโซดา6 ขวดเธอติดเราอยู่
ไม่ก็ใส่หูฟังเดินมาเราฟังเพลงพูดเหมือนจำทำเหมือนเดิมเหมือนธามไทนะเขาไม่ได้ถามเลย
โปรโมทเพลงเลยเฮ้ยเขานั่งประมวลอีกนะสนุกดิเฮ้ยมันมีอันนึงก่อนไปถ้าจะทิ้งทวนแบบกะว่าคุยก่อนมีอีกท่าหนึ่งคือคุณต้องเหลือโซดาไว้คุณต้องรู้ว่าเขากินมิกเซอร์อะไรแล้วคุณสั่งไว้ ระบบแล้วคุณก็ให้เขาได้
แล้วสมมุติเราเหลือโซดาอยู่3 ขวดแล้วเราบอกว่าผมให้นะครับผมไม่ทานแล้วแล้วเราจะขอ contact เขายังไงอ่ะ
ก็ตอนนี้ได้โอกาสคุยแล้วไง
อ๋อเราอาจจะถามเพิ่มว่า
ก่อนส่งท้ายแล้ว bye bye อย่างน้อยได้ลองทีหนึ่ง one shot
เอ้ยตรงนี้ครับ editor ครับขอเป็นตัดเป็น short นะ mood post ด้วย
เฮ้ยลองอาหารก่อนเป็นไงบ้างคุณได้ลองอะไรกัน
ผมชอบนะที่มีเป็นหม้อไฟด้วยอ่ะอันนี้ว้าวนะสำหรับผม
ผมยังไม่ได้กินหอยเลย
ปกติชอบหอยแบบไหนอ่ะ
ยังไงก็ได้ที่ไม่ครับจัดผม
จริงพี่อันนี้
ไม่แต่อันนี้ผมให้ข้อหนึ่งหาร้านที่หอยลายผัดพริกเผาแล้วแกะมาให้ยากแล้วนะหนึ่งแล้วที่นี่ให้เยอะแบบเยอะโคตรๆจานนี้เท่าไหร่นะครับ
120 บาทค่ะ
โอ้โหโอ้โหราคาดี
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่กลางเมืองจุดๆเลยนะ
เอ๊ะอันนี้คืออ่อนนุชปะอ่อนนุชปะครับ
สุขุมวิท 71 ค่ะ
71
ปีดีพนมยงค์
ปรีดีพนมยงค์ใช่
ลูกค้าประจำเหรอครับคนนี้
ใช่ค่ะใช่ มาประจำเลยค่ะ
มากับใครครับ
โอ้โห
อ๋อโอเค
ไม่มีไม่ค่อยมี
เฮ้ยแต่เรามีพี่น้องป่ะ
ไม่มีพี่
อ๋อลูกคนเดียว
ใช่แล้วเป็นลูกชายคนเดียวในตระกูลนะพี่แล้วเป็นคนเดียวในตระกูลในบ้านที่สักอ่ะก็มาขนาดเนี้ย
ลามถึงคอแล้ว
แล้วสักอ่ะอันแรกมันเริ่มไงหรือว่า
อันแรกจะอยู่ตรงท้องพี่
ตรงนี้นะโอเค
มันเริ่มมาจากการผมมาชอบวาดรูปชอบงานอาร์ตชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ชอบร่างตัวเองแบบขาวๆมาดูติ่มอ่ะผมก็เลยอยากให้มันเต็มๆอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงมั่งสาวๆชอบไหมเวลามีสัก
ให้ดีดีดีนี่ก็เขาก็ว่าชอบกันนะพี่
อย่างเพลงล่าสุดชื่อเพลงว่า
พูดเหมือนจำทำเหมือนเดิมครับพูดถึงเพื่อนเพื่อนเป็นแบบนี้เยอะ
เป็นยังไง
ผมเป็นโค้ชไงส่วนใหญ่เป็นโค้ชเพราะว่าไม่ค่อยจะลงไม่ค่อยลงเล่นเองอยู่แล้วไม่ค่อยลงเล่นเองอยู่แล้วเดินรอบๆสนามอย่างเดียวไอ้พวกผู้เล่นเนี่ยก็จะลงดราม่าตลอดแล้วก็แบบคุยคนนี้ก็เลิกคุยอีกก็คุยอีกพอพูดเหมือนจำทำเหมือนเดิมบอกไม่ไม่ไม่ก็ทำอยู่ดี หลายคนเป็นแบบนี้เยอะ
โอเคผมพอจะเห็นภาพแล้วเหมือนแบบมึงอีกแล้วนะ
แต่ผมด่ามันด้วยคำนี้ประจำมาพูดเหมือนจำทำเหมือนเดิม
แต่ถ้าเป็นเพลงแบบสนุกหรือเป็นเพลงเศร้าๆหรือเพลงประชดเพื่อน
ตอนเริ่มเรื่องมาจริงๆเป็นเรื่องเพราะสนุกด่าเพื่อน แต่พอแต่งมันเป็นเพลงเศร้าแต่ต้นเรื่องมันเป็นเราด่าเพื่อนอะ
เนื้อเรื่องของเพื่อน มุมมองของคนที่แบบยังทำเหมือนเดิมอยู่
ลงเพลงทีร้อนตัวโหแม่งเต็มไอจีเลยใจเย็นอาจจะไม่ได้หมายถึงมึงคนเดียวก็ได้
เดี๋ยวนี้เขามีอาการร้อนตัวด้วยเหรอเวลาลงโซเชียลอะไรเงี้ยเหมือนโพสต์ไปแล้วคนก็มีคนวิ่งไปรับอย่างนี้ป่ะ
ตัวเขาคงไม่ออกมารับเองแต่ว่าอาจจะมีเพื่อนคนอื่นนะแท็กไปหาไอ้คนนั้น
ใช่
ให้รู้ว่ามึงนะ
แบบรู้เลยกูรู้เลยพูดถึงใครเงี้ย
แล้ววันนี้ on ยังออกมายัง
trending 8แล้วพี่วันเดียวเนี่ย
อ๋อคือออกเป็น on ไปแล้วถูกป่ะ
on เมื่อคืนพี่
โอเค
งั้นแปลว่าใครดูตอนนี้ไปหาฟังได้ดู MV ได้
น่าจะประมาณ1 เดือนจากที่เขา on มา
แล้วพอจบเทปนี้ช่วยไปคอมเมนต์หน่อยว่าผมมาจากเสือร้องไห้
แล้วจะได้โค้ดอะไรครับ
ไม่ได้เลยครับ
ก็เธอมันดีแต่พู
มันมี turning point ไหมว่าจากที่เราแบบเป็นเด็กเนิร์ดๆอยู่แล้วแบบไม่ได้แล้ววันนี้ฉันจะต้องต่อสู้กับสังคม
มีเด็กๆมีแบบโดนผู้หญิงแกล้งตลอดแบบเด็กๆผมก็ตามตลอดแบบว่า
เด็กขนาดไหน
16 17อะไรเงี้ยก็แบบชอบผู้หญิงคนนึงมากแล้วเขาก็เล่นผมเป็นขี้เลย
เล่นคือเล่นกับหัวใจของเรา
ใช่เราก็ไม่รู้เรื่องกันเราก็เด็กชายล้วนไง สมมติยกตัวอย่างเช่นเขาอยู่กับเพื่อน5-6 คนเนี่ยแล้วก็โทรมาถามว่าชอบเราหรือเปล่าแล้วก็บอกชอบแล้วมันก็หัวเราะคิกคักคิกคักกันในห้องอะไรเงี้ย
make fun make fun เรา
make fun ผมก็รู้สึกว่าเอาละแบทแมนมันต้องมาแล้ว <laughs> ยุคแห่งแบทแมนก็แทบมันต้องมาของกูแล้วคราวนี้
อ๋อคุณเคยโดนแบบนั้นด้วยเหรอ
ใช่ก็ผมเป็นเนิร์ดมาก่อนไงผมไม่ใช่ร่างนี้แต่เป็นอย่างนั้นก็เพราะเป็นอย่างนี้แหละ
แต่ตอนเด็กๆก็โดนแกล้งเนาะเราก็เนิร์ดพวกเราก็เดือดๆเหมือนกันเราก็โดนแกล้งเหมือนกันคุณเคยโดนเพื่อนๆผู้หญิงแกล้งไหม
ไม่ค่อยห้องผมเด็กเนิร์ดหมดไง
อ๋อผู้หญิงก็เนิร์ดผู้ชายก็เนิร์ดเด็กเนิร์ด
ใช่ห้องคิงคือทุกคนเหมือนแบบฉันจะเป็นหมอ original ซอยเปปตีนเปปไทด์อ่ะ
คุณมีโดนแกล้งไหม
ไม่ค่อยมีอ่ะเพราะว่าแบบผู้หญิงน้อย
ไม่โรงเรียนผมก็ไม่มีผู้หญิงผมออกมาเจอข้างนอกกับที่โดนอ่ะ
สถาบันอื่นใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้นอกจากคุณทำเพลงคุณทำอะไรอีกอะชีวิตคุณ
ถ่ายหนังถ่ายรายการทำเพลงพี่
หนังเหรอหนังอะไรอ่ะ
อนง2พี่ภาค2
ตอนแรกมันเข้าไปได้ยังไงคุณเดี๋ยวนั้นหนังนี่เรื่อง
หลายเรื่องแล้วพี่
หลายเรื่องใช่ป่ะอันแรกคืออะไรอ่ะ
อันแรกชื่อเกมปลุกผีแล้วมีพี่นาคเล่นเป็นผีแล้วก็มีอนงนะพี่
เราชอบไหม
มันแปลกใหม่ดีอะพี่สนุกดีแต่ว่าอันที่2เนี่ยภาค2เหนื่อยมากเพราะว่าต้องลบรอยสัก
แต่หน้าคุณเหมาะการเล่นหนังนะ
นะพี่
character คุณอะ
ก็เป็นอีกงานนึงที่รู้สึกว่าแปลกใหม่ดีไม่งั้นร้องเพลงอย่างเดียวมันก็เบื่อพี่ร้องเพลงกลางคืนเจออะไรแปลกๆเหมือนเดิมกลางคืนโดนจับเหมือนเดิมมันก็เบื่อ
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดมาจากตอนที่เพลงนั้นปล่อยแล้วหรือยัง
ตั้งแต่ทัวร์คอนเสิร์ตแล้วพี่แต่แรกแล้วคนมันรอจับผมมีบอดี้การ์ดแต่ไม่ได้กลัวการชกต่อยนะกลัวมันจับผมเนี่ย
เดี๋ยวทุกวันนี้มีบอดี้การ์ดกี่คน
คนเดียวพี่เดี๋ยวเขามีบอดี้การ์ดแล้วก็มีบอดี้การ์ดร้านด้วย
อ่ะคุณนึกภาพนะถ้าคุณบอดี้การ์ดจะมีคนแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่บอดี้การ์ดของธามไท ยะ
ไม่จริงๆจะเป็นไอ้เพื่อนผมจะจับเอามือจับไว้เลยอะไว้ตลอดตอนเดินออกมาถ้าเป็นเวทีที่แบบแน่นๆอะ
เดี๋ยวนะแล้วมือมึงอยู่ไหน มือเรา
ผมจับมือคนนะ
อ๋อ
ยื่นมาจับมือ
เฮ้ยเราแก้ pain point ไหมเราเอากางเกงในเหล็กมาใส่ก่อนขึ้นมาดี
แม่งตีปองแปงปองแปงปองแปง
มันเป็นพื้นที่ต้องห้ามของทุกคนห้ามทำอย่าทำนะคุณ
จริงๆของเราไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะ
อยู่ที่แขกรับเชิญนะพี่
เองมาเท่านั้นแหละ
แต่ก่อนอื่นเมื่อกี้มีจดหมายน้อยเข้ามาบอกว่าทางที่เจ้าของร้านมีธุระไปต่อขอฝากร้านก่อนเลยได้ไหม
ได้เลยยินดี
เขาฝากไปแล้วแต่ว่าเขาหมายถึงว่า
ฝากจดหมายไว้
มีโพยให้
อ๋อโอเค
คุณใช้เขาจดหมายน้อยเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้ผมชอบกลับไปใช้คำเก่าๆที่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราใช้
ไม่มันจ้ามากที่คุณใช้คำนี้ผมชอบ
ว่ามัน
ไอ้คนแก่ไอ้คนแก่
ไม่มันวนกลับมาใหม่นะเว้ยมึงคิดดีๆดิ
ไม่มีใครวนหรอกละพวกคุณเอากลับมาเอง
เปิร์สการ์ด
เฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่เลย
เลิศสแมนแตน
ไอ้คนแก่
ไม่เราชอบเด็กหรือเปล่าเราเลยมันเลยแบบว่าอยากจะอยู่ยุคใหม่ๆไง
เดี๋ยวเล่นกันเอง
ขออนุญาตฝากร้านนะครับร้านข้าวต้มกระดูกหมูร้านประจำของธามไทอยู่ที่สุขุมวิท 71 หยุดทุกวันอังคารที่ 4 ของเดือนเบอร์โทรนะครับ 0829593604 สั่ง Delivery ได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Grab Line Man ผู้ตัดสิน1นะครับ VAR
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้
Line Man ทางมุกฟุตบอลไงโรบินฮูดช้อปปี้นะครับ อ๋อการละครั้งหนึ่งคุณตู่ภพธรเนี่ยแหละชวนคือไปเตะบอลที่สนามของ Academy Arsenal และตู่บอกว่าเฮ้ยกินร้านนี้ต่อดิ
อ้าวเหมือนผมดิ
ใช่ใช่ใช่แล้วกูมาเว้ยแล้วไม่มีที่จอดด้วยความสมาธิสั้นของกูกูก็ขับกลับบ้านเลยเพราะบ้านกูอยู่ปุณณวิถีก็เลยเหมือนแบบไปละไม่กินแต่ถ้าจะให้ดีก็แม็กแวลู
แม็กไวลูแม็กไวรูเนี่ยตรงสาขาสุทธิสารนะครับขับไปจอดตรงนั้นแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์มานี่
น่าสนใจ
นะครับผม
ดีฉลาดมาก
ว่าแต่ไอ้ยิมลงนวมบอยเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคือยิมที่พวกผมแบบใครอกหักก็ชอบไปนั่งกันตรงนั้นอะใครมีปัญหาใครอกหักก็ชอบไปนั่งที่ยิม
แต่มันไม่เชิงว่าต้องเป็นยิมที่ต่อยมวยเท่านั้นใช่ไหมคือยกน้ำหนักอะไร
มี BJJ ด้วยพี่มีมวยไทยด้วยมีต่อยมวย boxing มี BJJ ด้วย
Brazilian Jiu-Jitsu โอเคครับ
ออกกำลังกายก็มีพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วมีครูสอนเหรอ
มีพี่
ใครที่นึกไม่ออกว่า Brazilian Jiu-Jitsu คืออะไรให้ไปดูภาพนี้แล้วกัน
นัวผู้ชายนัวกัน
<laughs> คือถ้าเวลาจะเริ่มต่อสู้กันอ่ะมันจะดูแปลกๆหน่อยคนนึงจะนอนลงไปแล้วก็เหมือนทำท่าเหมือนปูแบบ
กบอะ
หงายอ่ะ
กำลังงงว่าไอการต่อยมวยเงี้ยความสนุกมันคืออะไรในฐานะคนแบบบอบบาง
มันเหมือนเป่ายิงฉุบอะพี่เราจะเลือกหลบหรือเราจะเลือกต่อยใครโดนก่อนอะ
โปรแปดชาร์จก็ได้ไง
อะไรเป็นอย่างนั้นนะแต่นี่เป็นการต่อยแล้วมันจะมีอะไรเทคนิคเยอะกว่าที่เราต้องเดินหลบมีท่าของแต่ละคน
ความเร็วด้วยถูกไหมมันความเร็วมีอะไรด้วย
มีท่าของแต่ละคนด้วยพี่บางคนทำท่ากาดอย่างนี้บางคนทำท่ากาดอย่างนี้
ต่างคนต่างมีท่าไงท่านู้นท่านี้ท่านั้นใช่
ไม่แต่หลักๆมันจะมีแค่สองท่าคือการ์ดมาตรฐาน
กาดอย่างนี้กับกาดอย่างนี้
การ์ดอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือการ์ดเพื่ออะไร
อันนี้กันโดนต่อยคางอันนี้กันโดนต่อยตัวไง กันตัวกันคาง
แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่หันด้านนี้เข้ากันนี่
ถ้าหันด้านนี้เข้าอย่างเงี้ย
คู่ต่อสู้จะอยู่ฝั่งนี้นี่มุมผม
หันข้างเข้าเป้าหันข้างเข้าเป้าเล็กกว่า
สมมุติ ผมต่อยไปปั๊บ
เนี่ยเอาไหล่กัน
เอาไหล่บัง ก็ไม่เข้าหน้าละ
แค่ข้ามือติดไว้ตรงนี้โดนต่อยตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก <coughs> โดนต่อยหน้าผากไม่เจ็บเท่าไหร่
แล้วเราได้ต่อย บ้างไหมแข่งจริงๆโหเป็นไงอ่ะ
เคยต่อยแข่งเทนไฟเทนไงพี่
อ๋อ
แพ้ดิพี่
เฮ้ยเดี๋ยวไอตอนนั้นมันมีใครบ้างนะที่ต่อยอ่ะ
มีเจ้าขุนมีแบงค์ทิติมีผมมีพี่เป้เจอพี่เป้เขาต่อยมวยอะไรพี่
อ๋อ
มันเริ่มจากตอนนั้นใช่ไหมมันก็เลยเกิดลงมา
ใช่เริ่มเขาต่อยกัน
เฮ้ยยังมีอยู่ป่ะ
ไม่มีแล้วป่ะพี่
ถึงไม่เช่นเหรอ
มีซีซั่น2แล้วก็ไม่มีแล้วป่ะ
เฮ้ยตอนนั้นมันมากเลยนะจำได้อ่ะทำไมหายไปอ่ะ
มันหาคนที่มีชื่อเสียงที่ร่างกายพร้อมจะต่อยมันไม่เยอะนะ
บางคนทำจมูกมันก็ไม่ได้นะทำเลสิกก็ไม่ได้นะ
แล้วเหรอทำไมเลสิกไม่ได้อ่ะ
มันเหมือนเป็นการทำอะไรที่ตาเขาแบบแปะฟิล์มที่ตา
เดี๋ยวจะเทือนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เลสิกไม่รู้ได้เปล่าแต่ว่า คนที่สั้นมากๆอ่ะที่มันจะไม่ใช่เลสิกอ่ะพี่ที่มันเป็นเขาใส่ฟิลเตอร์เท่าไหร่ใส่เลนส์อ่ะ
อ๋อไอ ICL
อันนั้นอ่ะต่อยไม่ได้เลยเผื่อเลื่อนเผื่อแตกเข้าตาจมูกก็ซ้อมลำบากซ้อมจมูกมา
แต่จำได้ว่าตอนนั้นเรตติ้งดีมากใช่ป่ะ
ดีอยู่แล้ว
เรตติ้งดีมาก
แต่ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าสุขภาพผมดีขึ้นเยอะแล้วตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ
สำหรับคนที่อยากออกกำลังกายไปต่อยมวยอย่างนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยอยากต่อยมวยได้ป่ะ
ได้ไปบอกเขาได้เลยพี่แค่อย่าบอกว่าอยากลงนวมอ่ะอย่าพูดคำนั้น
อย่าพูดว่าลงนวมเพราะว่าไปใหม่ๆคุณอย่าสดเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเทียบมวยให้
มันมีคนรออยู่ มันมีคนรอกินหมูอยู่
อ๋อคืออยากลงนวมเหรอครับถ้าอยากเจอคนหนึ่ง
อยากลงนวมคือสู้กัน
คือสู้กับคนจริงๆคือไปถึงปั๊บคุณไป basic ก่อน
จะไปเรียนก่อนอะถ้าบอกอยากลงนวมปั๊บพวกผมลุกเลยอะมา <laughs> จัดให้
แม่งต้องมี 4-5 คนลุกพร้อมกันอ่ะไอ้คราวที่แล้วมึง
เฮ้ยกูไปแล้ว
เวลาต่อยกันแบบนี้เอากันแบบ เอากันนอนเลยไหมเอากันน็อกเลยป่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นพี่ใส่หน้ากากก็ได้แต่แค่แบบ
แต่มันก็เจ็บอยู่ดี
มัน ก็เจ็บแบบมันก็มึนอะมันก็บึ้งบึ้งบึ้งอะ
คนไม่เคยอ่ะ
บึ้งอะ มันบึ้ง
เสียงใช่เลย
ผมจำได้ว่าเราเคยเล่นไอ้ถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับไม่รู้กับพวกคุณหรือผมถ่ายเองอะลกต่อยมวยอะโคตรเหนื่อยเลยนะ
3 นาทีเป็นนรกก็แบบคนต่อยไม่เป็นอ่ะ3 นาทีเหมือนน้อยเหมือนเพลงเพลงนึงอ่ะแต่เป็นนรกของไอ้นั่นเลยไม่ต่อย แม่งเดินไม่รู้จะเดินยังไงแล้วยังไม่หมดเวลาสักทีอ่ะ
คุณไปต่อยกับแนตตี้ได้ไหมอยากลงนวมเพื่อนผม
โอ้โห
แต่อายุ40ขึ้นไปผมว่าไม่เหมาะเท่าไหร่ สมองเรามันเริ่มเหมือนแบบมันรับแรงสะเทือนเหมือนหนุ่มๆไม่ไหวแล้ว
ผมเคยเล่นกับเพื่อนอ่ะรุ่นเด็กเด็กกับผมอะผมทำเงี้ยแม่งเข้าตรงเนี้ยตึ้งดึงดึงดึงไปเลย แม่งจอขาว
นึกว่าโดนสโมก
ผมทำอย่างเงี้ยแล้วมันเดินก้มมาพอดีอ่ะ
อ๋อ
คือถ้ามันไม่เดินก้มมาก็ไม่โดนเลยผมไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน
การชกมวยอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะบาดเจ็บได้อะไรเงี้ยผมว่า
พลาดมันมีโอกาสพลาด
เรา40แล้วอ่ะออกกำลังกายเบาๆเถอะ
ไปซ้อมอย่างเดียวได้พี่ไปซ้อมท่าอย่างเดียวเฮ้ยแต่พอเป็นมวยปั๊บมันจะรู้เลยว่าสมมติถ้ามีเรื่องกันจริงๆแล้วคนไม่เป็นเนี่ยแม่งแบบลำบากอ่ะเพราะมันแค่ยืนเรายืนเฉยๆแค่ย่ออย่างเงี้ยไม่โดนแล้วนะแม่งแบบ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเขา
สมมติคนแม่งเหวี่ยงมาอย่างเงี้ย
สอนมองกลางตัวใช่ไหม
เออแค่แม่งเหวี่ยงมาอย่างเงี้ยผมแค่แบบเนี่ยแค่นี้แม่งวิ่งไปนี้แล้วนะวิ่งผลักได้แต่ผลักบังลมแล้วเนี่ย
เอ้ยเวอร์จริงเปล่า
เฮ้ยจริงๆจริงๆ
เฮ้ยไม่ผมเหวี่ยงเขานี่คุณผลักใช่ไหมผมจับข้อมือคุณหักปั๊บปั๊บข้อมือหักสองข้างนะ
เฮ้ยไม่หักผมไม่ตายผมจับข้อมือหักคุณบิดคออะไรเนี่ย ดูหนังเยอะเกินไปหน่อยอะ
บุกไม่ได้ไม่ลง
ตัวนี้คุณตายแล้วนะตัวนี้คุณตายแล้วนะ ฝากเพลงอีกทีหนึ่งไหม
ฝากเพลงพูดเหมือนจำทำเหมือนเดิมครับปล่อยแล้วครับผมตอนนี้วันนี้ที่ปล่อย trending 8วันที่รายการออกอาจจะเป็น trending -5 ไปแล้วก็ได้เพราะมันเกิน1ไปแล้ว
แต่เอาไว้ว่าเพลงอื่นๆก็ไปฟังเขาได้ผมว่าเปิดเอาไว้บริหารร่างกายโดยเฉพาะช่วงกลางเหมาะครับ
ช่วงกลาง
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ท่านี้ใครคิด
เพื่อนผมเองชื่อป๊อปปอนเคยเต้นกับผมตั้งแต่ตอน8 ขวบ10 ขวบนั่นแหละแล้วตอนหลังมันไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
choreo เหรอ
choreo มันเต้นอยู่ที่รูซิกซิก
เต้นกับเราตอน8 ขวบ9 ขวบคือไอคนที่ไปสอนเขาป่ะหรือที่โรงเรียนสอนเต้น
ผมแข่งเต้นตอนประมาณ10 ขวบผมก็แข่งกับทีมมันอ่ะ
อ๋อ
แต่เจอมาตั้งแต่เด็ก
รู้ตอนนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
มันก็เป็นผับมันเป็นผับธรรมดาแหละพี่แต่มันจะมีเวทีเต้นด้วยตอนเนี้ย
อ๋อมันยังเป็นผับเที่ยวเหมือนเดิมแต่แค่มีเวทีเต้นแล้วก็มีแดนเซอร์มีคนไปเต้นให้
ใช่
วันไหนคุณไปกันหน่อยไหมไปคุยกันสองคน
ได
ได้ถ้าชวนมาได้
้
ไม่แต่หัวข้อว่าน่าสนใจนะเพราะเราไม่ได้เที่ยวผับกันแบบจริงๆจังๆอ่ะ
ผมใช้ชีวิตแทนพี่เอง
ฝากด้วยนะครับ
เอ้ยน่าสนใจนะ
ไอ้เหี้ยเป็น10 ปีแล้วนะ
ไปผับสักทีไหมหาผับใหม่
10 กว่าปีอ่ะ
ได้
โปรโมทเพลงคุณไปร้องเพลงบนเวทีเลยแล้วเราไปกันไหมไปหาผับ
อุ้ย ผมเราทำงานอยู่แล้วได้อยู่
อ่า
หาผับหนึ่งนะ
คอนเทนต์